ทุกคนตอนนี้เราพามาเดินเล่น park แถวแถวโรงแรมนะคะ ชื่อว่า People Park มันเป็นสวนที่ใหญ่นะทุกคนคล้ายๆประมาณสวนจตุจักรหรือสวนลุมบ้านเราอะคนเยอะมากมันมาพักผ่อนอากาศบรรยากาศก็ดีนะร่มรื่นมาก แต่เราสะดุดตาตรงไหนหรือเปล่าทุกคนอันนี้คือเขาบอกว่าการหาคู่ของคนจีนเขาทำแบบนี้ เนี่ย แล้วเขาก็อ่าน จดหมายหากันมีติดลงติดรูปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใครอยากหาคู่ ลองดูแบบนี้วิธีนี้นะ เราอาจจะต้องใช้วิธีนี้ <laughs> เพื่อจะได้มีคู่กับเขาเนี่ยอันนี้มันเป็นสมัยโบราณอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้เนี่ย
ณตอนนี้เลยนะ เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนไม่ใช่ตั้งแต่สมัยโบราณนะคือณตอนนี้สมัยนี้เขาก็ทำกันนะเนี่ยเหมือนเห็นปะอันนี้ก็คือ unmarried ใช่ปะแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานนะเขาก็เหมือนบอกคุณสมบัติเขาว่าเขาสูงเท่าไหร่เกิดปีไหนชื่ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีรุ่นเราไหมเนาะ170อุ้ยพี่บุ๋มดูคนนี้สูงตั้ง177อ๋อ177ก็สูงอยู่นะสำหรับ Asian นะอุ้ยคนนี้ตั้ง180เนาะ180นะทุกคน อายุเท่าไหร่อ่ะแต่ก่อนเกิดปีอะไรเนี่ยอุ้ยแต่แล้วป้ามีแต่รุ่นลูกหมดเลย มีแต่รุ่นหลาน นี่เห็นป้าพอปะรุ่นเดียวกับเรา172อันนี้176ปีไหน เออ เปิดโลกทัศน์สีนี้ก็คือโปรไฟล์ของผู้ชายนะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูของผู้หญิงนะทุกคนนะ เนี่ยคนนี้เขาติดรูปมาด้วยนะ คนเยอะด้วยนะ ตรง station เนี้ย อันนี้คือสีชมพูนี่คือเป็นของผู้หญิงนะทุกคนนี่ของผู้หญิง โอ้ยตัวกระเล็กน้อย158น่ารักกระปุงกระปิง157คนนี้สูงอ่ะ160นี่ก็คือโปรไฟล์ของฝั่งผู้หญิงนะคะ ใช้เป็นสีชมพู ของผู้หญิงเยอะเยอะกว่าผู้ชายเยอะมากเลยนะเนี่ย สีชมพูเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็เห็นป่ะผู้ชายเขาก็มานั่งแอบดู เอ๊ะตรงสเปคฉันไหมเนาะ <laughs> ต้องโชว์รูปด้วยเนาะ จะได้รู้เห็นหน้าตา สวยจังอันนี้คือเป็นอะไร อนุสรณ์สถานอะไรสักอย่าง กว้างมากเลยนะเนี่ยก็มีที่กินที่ปิกนิก ที่นั่งเล่นชิลๆมาต้นไม้สวยจัง มีลานกว้างน่าจะเป็นลานแบบไว้ทำแบบกิจกรรมต่างๆนี่เหมือนตลาดเล็กๆ ของขายข้างในเฉิงตูเฟเวอร์น้องแพนด้าอีกอะดอกไม้ น้ำส้มพอก่อนจ้าเดี๋ยวไปซื้อส้มอันใหญ่กิน ก็เป็น นั่ง ส้มอันนี้น่าจะเปรี้ยวอันเนี้ย อันนี้กินไปแล้วนะจ๊ะ พอแล้วจ้ะ น่ารักเชียว ร้านวาดภาพ ที่นี่เขาโรแมนติกกันนะทุกคนเขามาเที่ยวกันเป็นคู่ เป็นคู่เดทกัน อุ้ยพี่บุ๋ม มันเป็น tea เหรอ น่ารักอ่ะ พี่บุ๋มเอาไหม green tea อ่ะ เราเดินน้องตกเราก็เลยมาสั่ง มันไม่ใช่เป็น tea นะทุกคนมันคือน้ำมะพร้าว ซึ่งเขาผสมรสชาติต่างๆ แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นชา แต่เรากินมะพร้าว น่ารักมากดูดิ ให้ดู น่ารักมากฮะแบบไหน
Kind of style.
เสียเงินเพราะซื้อแพนด้า <laughs> ตลกอ่ะ เนี่ย อันนี้23หยวนเท่าไหร่นะ23หยวน แต่มันได้แก้วใหญ่มากนะทุกคน ดูดิน้องน่ารัก ตลกว่ะ ใครห้ามใคร ขายที่นี่เขาน่ารักมากทุกคนเขาพยายามที่จะขายอ่ะ เราต้องใช้ Google แปลนี่เจอแล้ว
โอเค
เออเชียได้แล้วนะจ๊ะทุกคนนี่คนอยากรู้ไหมว่ารสชาติเป็นยังไง เออทุกคนคือน้ำกะทิดีๆนี่เองจ้ะ พี่บุ๋มมันคือน้ำกะทิดีๆนี่เอง มันไม่เชิงกะทิแบบเข้มข้นอ่ะ ทุกคนมันแบบเหมือนปลายกะทิแต่เรากับข้าวอ่ะ ต้องลองค่ะจะได้รู้ <laughs> เยอะแยะเนี่ยมันน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ ไม่เน้นความอร่อยนะ เราเน้นความน่ารักนะทุกคน อยากได้อันนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นแอปเปิลแต่เขาไม่ขายอ่ะ เขาไม่ขายค่ะ เออเอ้ยตลกดี ดูก็คน enjoy กันดีนะทุกคน ชอบมากเลยอ่ะเนี่ย มันจะเริ่มเข้าหน้าสปริงแล้วนะคะที่นี่ เพราะฉะนั้นก็จะมีพวกดอกไม้ซากุระก็เริ่มออกแล้ว ดอกไม้ชื่นหูชื่นตาเนาะ สวยงาม เด็กคนแก่วัยรุ่นก็มาเดินกัน เด็กเป่าน่ารัก
那给你握手是吧？你怕呀？
ที่นี่ผู้สูงวัยเยอะมากทุกคนแต่เขายังทำงานอยู่นะ ตามร้านอาหารอะไรเงี้ย มีแบบคุณป้าทำงานกันเกือบทุกร้านเลยอ่ะ เขาก็ถ่ายรูปกัน ชิวๆสีม่วง แดงพระอาทิตย์จะตกแล้วเนี่ยมีต้นซากุระปะยังไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ซากุระมันคือดอกอะไร สวยนะ สีขาว อ๋อซากุระมั้งไม่ใช่ มันน่าจะเล็กกว่านี้ซากุระซากุระน่าจะอยู่แถวนู้น ก็สวยอยู่นะ มีตรงนี้ ที่นั่งให้คนพักผ่อนสีเหลืองสวยเนาะชอบอะเป็นคนชอบมันคือดอกอะไรอ่ะ มันสวยนะ มันดูแข็งแรงกว่าซากุระอะดอกมันใหญ่ๆ สีขาวมันมีพายลงพายเรือนี่สวนลุมจตุจักรบ้านเราชัดๆเขาก็ฮิตกันนะนี่ <laughs> อุ้ยดูร้านตรงนั้นของกินเต็มคนเต็มเลยอ่ะ ร่มรื่นดีนะเนี่ย น้ำเขาปลาเต้นรำนะทุกคนว่าไปก็ได้เห็นวิถีชีวิตเขานะ ดูน่ารักนะออกกำลังกายเออ